สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมเน่อายุ5 ขวบ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง ผลไม้ของหนู ที่หนูชอบ ผลไม้ที่หนูชอบก็คือ ทั้งหมดในเครื่องปั่นนี้เลยค่ะ สตรอเบอรี่ มีสตรอเบอรี่องุ่นสีเขียว เมลอนองุ่นสีม่วง แล้วก็ส้ม แอปเปิ้ล watermelon แล้วก็บลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็มี mango ด้วยนะคะ มีกีวี กีวี กีวี แล้วก็มีกีวี บลูเบอร์รี่ กีวี
และสองอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ mango แล้วก็อันนี้คือ banana mango
ผลไม้อยู่ในไหนคะ
ผลไม้อยู่ในเครื่องปั่นค่ะ เครื่องปั่นปั่น ปั่นในรวมกันทำให้เป็นน้ำผลไม้ที่อร่อยที่สุดค่ะ ผลไม้ที่มีประโยชน์
ประโยชน์ของผลไม้
ประโยชน์ของผลไม้คือ สุขภาพแข็งแรง ถ่ายง่าย มีวิตามิน แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เรามากินผลไม้กันนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ